ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปกินของสูงนำกันเนาะค่ะเนาะ ช่องอีสาน เอ่อร้อยเอ็ดบ้านบ้านเฮาคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ ฮะ มันหนีไปใส่ห้างมดแดง มื้อนี้
หารังรังมดแดง
สิพากันมากินมดแดงค่ะมื้อนี้
นี่รังมดแดงอยู่ มดแดงมันอยู่
สกิน สกินมานี่เร็ว มาถือครัวให้ป้านี่เร็ว
เนี่ยมดแดง
เป็นตะมีบ่เดี๋ยวนี้นะคือว่ามีแนวขู่ลง
ยากินยาทำไม พี่รีบขึ้นหลังแล้วเราว่าจะทวนแล้วขึ้นหลังพี่แบง แต่ว่าจะทวนแล้ว แล้วว่าหมดแดงจะถึงแล้ว แมนมันคือว่าแมนมันคือหมดแดงหมดแดงจะกัดเต็มเลย ว่าหมดลังหมดแดงไม่อยู่ใต้
ไปกันนะยายได้ไป
ก็ใบไม้ละใช่แล้วมันหลอไว้แล้วมันแตกมันบ่ค่อยอยู่
ไปกันนะเบิ่งกันนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้กินเกือบ
โอ้ยได้แน่อยู่ไปไปสั่นลงน้ำก่อน
เอาไป ใกล้ขี่ม้าอันนี้นับไป
พุ่นพุ่นคู่แหม มันสิตกมันสิตก
ตอมไป
เอาถิ่มซะลูกมันสกปรกหรอรองเท้านั่น
ของพี่ตอม
เออ
พี่ตอมว่าเห็น เจ็บเลยนี่แรงไปกลับบ้าน เอาน้ำปะ
ค่ะห่วงมาอีกแล้วไม่ได้ออกไปสวนเลยบัดนี้
เฮ้ย โอ๊ย จ๋ามาดิ หมดแดง ว้าหมูแดง โอ๊ยฟังนี่ก็ไม่กิน ไม่มีแรงให้มันอาบน้ำ
นับออกนับออก
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
กิน พวกหมูแดงกำลังไต่ลงมาหาเขา
เป็นมันติดใต้นี้
อยากนี่เดียหนูเตรียมตัวนี่ไว้แล้ว จากอัน
นับไปเอาคู่นับไปเจ้าของเก่า
จากนี้ก็ใช่ใช่
เออเออ
เนื้อความหมูแดง
เก็บใบไม้ออก
เราจะไปแล้วค่ะ
โอ้ยบ่คือเด้อบ่ได้นุ่งกางเกงมันสิ แดงมันใจเขาได้ไว้
มันใกล้เป็นแม่ปิ่ง
เป็นแม่ปิงหมดแล้ว
อือหือเนี่ยค่ะ มดแดงมันกำลังเป็นแม่เป่ง จับจับจับออกตัวนึง
อ่าจุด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 
จับออกเลย
เอาลงจุ่มน้ำมันก็ออกหรอก
จับออกเนี่ยบ่ออกจับตัวเดียวให้ป่าเนี่ย มือใบกล้องถือกล้อง
หนู หนูหนูไม่ชอบพูดแดง เอ๊ะหนูมันมาอีกแล้ว
ไปค่ะเมียบ้านคันไปหมดตัวโลด
ของแง่ไปแล้วแต่ว่ามันแง่เอาตัวตัวเอาป้าได้ใส่
เออโอ้ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะคะพามากินของสูงแหย่ไข่มดแดงนำกันเนาะค่ะ ถ้าเกิดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นำเลยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ